แขนทั้งสองวางข้างลำตัว จากนั้นประคองลำตัวผู้ป่วยให้พลิกไปทางซ้าย นำผ้าห่มมาพับให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วรองใต้หลังผู้ป่วย จากนั้นพลิกร่างกายของผู้ป่วยกลับมานอนหงายหนุนผ้าห่ม หรือผ้าขนหนู หรือใช้หมอนขนาดเล็กก็ได้ เทคนิคขยับเส้นและการขยับเส้นแขน ผู้ดูแลใช้มือหนึ่งประคองแขนผู้ป่วยในลักษณะคว่ำไว้ จากนั้นใช้อีกมือขยับเส้นบริเวณใต้ข้อศอก เส้นจะอยู่บริเวณด้านนอกของแนวกระดูกแขน โดยใช้นิ้วโป้งออกแรงกด แล้วขยับเข้าด้านในประมาณ 3-5 ครั้ง เพื่อกระตุ้นความรู้สึกของผู้ป่วย เทคนิคขยับเส้น การขยับเส้นขา ให้ผู้ป่วยนอนหรือนั่ง ผู้ดูแลใช้มือหนึ่งขยับเส้นบริเวณใต้ข้อเข่า เส้นจะอยู่บริเวณด้านนอกของแนวกระดูกหน้าแข้ง โดยใช้นิ้วโป้งออกแรงกด แล้วขยับเข้าด้านใน ประมาณ 3-5 ครั้ง เพื่อกระตุ้นความรู้สึกของผู้ป่วย เทคนิคขยับเส้น การขยับเส้นหลัง จัดให้ผู้ป่วยนอนคว่ำในท่าที่สบาย หันหน้าไปทางใดทางหนึ่ง ใช้นิ้วโป้งทั้งสอง กดเส้นข้างกระดูกสันหลัง แล้วขยับเส้นออกด้านข้างลำตัว ประมาณ 3-5 ครั้ง ไล่ทำตั้งแต่บริเวณหลังส่วนบน หลังส่วนกลาง และหลังส่วนล่าง การฝึกลมหายใจเบื้องต้น นอนชันเข่า เข่าทั้งสองแยกออกจากกันเท่าช่วงสะโพก กรณีชันเข่าไม่ได้ นำหมอนข้างรองใต้เข่าแทน เพื่อให้หลังส่วนล่างสบายขึ้น วางฝ่ามือทั้งสองข้างลงบนหน้าท้อง ให้จิตรับรู้สัมผัส ตั้งใจให้บริเวณท้องเป็นที่วางของจิต งดส่งจิตออกนอก ใช้จิตที่มีความสงบตั้งมั่นอยู่ ดูหน้าท้องที่เคลื่อนไหวประมาณ1 นาที เพื่อกระตุ้นประสาทกลุ่มที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งจะรวมอยู่ที่บริเวณหน้าท้องเป็นจำนวนมาก ฝึกยืดลมหายใจให้ยาวกว่าความเคยชิน ลมหายใจเข้าปล่อยธรรมชาติ อนุญาตให้ลมหายใจออกอยู่กับเราให้นานที่สุด เพื่อให้จิตได้เห็นลมหายใจออกตั้งแต่เกิดขึ้น ท่ามกลาง และบั้นปลาย อยู่กับลมหายใจออก อย่างสมบูรณ์ 8 ครั้ง เลื่อนฝ่ามือทั้งสองมาวางทาบที่ทรวงอก ตั้งใจให้ทรวงอกเป็นที่วางของจิต งดส่งจิตออกนอก ใช้จิตที่สงบตั้งมั่นดูความเคลื่อนไหวของทรวงอก ประมาณ1 นาที เพื่อช่วยกระตุ้นระบบประสาทกลุ่มที่ทำให้รู้สึกตื่นตัว ซิมพาเทติก ที่รวมอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก ฝึกยืดลมหายใจเข้าให้ยาวขึ้น หายใจออกตามธรรมชาติ เพื่อให้จิตเข้าถึงลมหายใจเข้าอย่างแท้จริง ตั้งแต่เริ่มเกิดขึ้น ท่ามกลาง และในที่สุด อยู่กับลมหายใจเข้าอย่างสมบูรณ์ 8 ครั้ง